สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับฟุตซอลทีมชาติไทยของเราจะลงสนามในรายการคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพประจำปี 2025 นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับไชนีสไทเปนะครับ ซึ่งจะทำการแข่งขันกันณโรงยิมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ซึ่งวันนี้นะครับจะมีการแข่งขันถึง 3 คู่นะครับ ในเวลา 14 นาฬิกานะครับทีมเบลารุสจะพบกับทีมแซมเบียนะครับ ในเวลา 17 นาฬิกาซาอุดิอาระเบียพบกับออสเตรเลีย และนะครับคู่ที่ 3 นะทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับไชนีสไทเปในเวลา 20 นาฬิกานะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับให้กำลังใจฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะชุดใหญ่นะจะลงสนามในรายการแข่งขันคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพนะครับ ซึ่งนะครับมีประเทศที่ มีฝีเท้าดีนะครับระดับชั้นนำเลยอย่างซาอุออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ยังมีประเทศอย่างนิวซีแลนด์นะครับเบลารุสนะครับที่จะร่วมการแข่งขันครั้งนี้ น่าสนใจมากครับจะมีการแข่งขัน ตั้งแต่วันที่ 29 นะครับคือวันนี้ไทยพบกับไชนีสไทเปและไทยจะลงสนามอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 31 กรกฎาคมครับทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาตินิวซีแลนด์นะครับในเวลา 20 นาฬิกาเช่นเดียวกัน ใครอยู่ใกล้ครับไปเชียร์ได้ที่โรงยิมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีใครอยู่ทางบ้านนะครับชมการถ่ายทอดสดทาง True Vision Now นะครับ ร่วมให้กำลังใจนะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับบ้านเมืองตอนนี้ผมต้องขออนุญาตเลยนะขอพูดหน่อยเพราะว่าผมเองเนี่ย นะครับติดตามข่าวคราวมาทั้งคืนเหมือนกันเมื่อคืนนี้นะครับเส้นตายเวลา 24 นาฬิกาที่เราไปตกลงกับทาง นายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซียมาเมื่อวานนี้นะครับถึงนะครับการ บรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงเวลา 24 นาฬิกาแต่ปรากฏว่าทางกัมพูชาเนี่ย นะครับตระบัดสัตย์นะครับ หลังเวลา 24 นาฬิกาก็ยังมีการโจมตีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางช่องบกนะครับทาง จังหวัดศรีสะเกษก็บริเวณ ภูมะเขือแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ก็บริเวณ ปราสาทตาควายนะครับก็ยังมีการยิงอาวุธเข้ามานะครับยังฐานที่มั่นของไทยหลังเวลา 24 นาฬิกา ซึ่งตรงจุดนี้นะครับรุ่งเช้ามาทางกองทัพบกโดยนะครับโฆษกกองทัพบกท่านก็ได้ออกมานะครับประณามนะครับการไม่รักษา คำมั่นสัญญานะครับทำให้เกิดการ คลาดเคลื่อนในการนัดเจรจากันในตอน 7 โมงเช้าวันนี้นะครับสำหรับแม่ทัพทั้งสองฝ่ายคือไทยและกัมพูชา แต่หลังจากเลื่อนนะครับจากนั้นก็เลื่อนมาเป็นเวลา 10 นาฬิกาก็ยังไม่มีการสามารถที่จะเจรจากันได้นะครับ แล้วก็ในที่สุดครับแม่ทัพภาคที่ 1 ก็ได้เจรจากับแม่ทัพภาคที่ 5 ของกัมพูชา และต่อจากนั้นนะครับเวลาประมาณ ใกล้ๆเที่ยงนะครับ ทางแม่ทัพภาคที่ 2 ของเรานะครับ ก็ได้มีการเจรจากับทางแม่ทัพภาคที่ 2 ของกองกำลังจันทบุรีตราดนะครับ เห็นชอบให้หยุดยิงตลอดแนว พร้อมห้ามเคลื่อนย้ายกำลังพลนะครับ ห้ามใช้กำลังอาวุธต่อประชาชนนะสำคัญที่สุดเลย และงดการเสริมกำลังอาวุธนะครับ อันนี้เป็นข้อตกลง นะครับของ กองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชานะครับ โดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ได้เปิดเผยผลการประชุมหารือของผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารในพื้นที่เขตชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาทั้ง 3 พื้นที่ดังนี้นะครับ ในการประชุมดังกล่าวนะครับ ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบ ในการงดการเคลื่อนไหวกำลังพล เพื่อหลีกเลี่ยงความหวาดระแวงระหว่างผลต่อการประชุม GBC ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 4 สิงหาคมตามข้อตกลงนะครับ ที่ระบุไว้ในการเจรจาที่ประเทศมาเลเซีย และให้ผู้นำและระดับแต่ละระดับสามารถติดต่อกันโดยตรงได้นะครับ เมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น ส่วนการประชุมหารือระหว่างกองทัพภาคที่ 2 กับนะครับภูมิภาคทหารที่ 4 ฝ่ายกัมพูชาจะจัดขึ้นณจุดผ่านแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นำโดยแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งจะมีประเด็นในการหารือ การยุติยิงการยิงโดยทันที โดยห้ามใช้กำลังหรืออาวุธต่อประชาชนและงดเสริมกำลัง นะครับ นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อคืนนี้รบกระดุเดือดมากครับ นะครับกองกำลังจากลพบุรีนะครับปะทะนะครับกองกำลังหน่วยรบพิเศษของกัมพูชานะครับ ที่ปราสาทตาควาย กำลังพลของกัมพูชาขึ้นมาหลายพันคน แล้วก็มีการเสริมกำลังจาก กองบินที่โคราชนะครับเป็น F16 เข้ามาถล่ม เพื่อช่วยทหารราบของเราในการปกป้องอธิปไตยนะครับ ตามเขตแนวชายแดน ทำให้วันนี้นะครับ เราปักธงที่ช่องอานมาภูมะเขือนะครับ ช่องบก แล้วก็ปราสาท ตาควายปราสาทตาเมือนทม ตอนนี้เราปักธงได้แล้วนะครับ เราไล่เขมรลงหน้าผาไปหมด และตอนนี้นะครับเมื่อประกาศหยุดยิง24 นาฬิกาเมื่อคืนนี้นะครับ เรายึดพื้นที่ที่เป็นของเราได้ทั้งหมด โดยยืนยันว่าเราไม่ได้ลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่วีรชนทหารกล้าของเราแลกมาด้วยชีวิตครับเมื่อคืนนี้ ก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับนะครับญาติมิตรทหารหารผู้สูญเสีย และขอส่งกำลังใจนะครับให้กับ วีรชนทุกท่านนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งทำการรบอย่างดุเดือดเข้มข้นนะครับหนักหน่วงสาหัสเมื่อคืนนี้ เพื่อปกป้องอธิปไตยและปกป้องประชาชนไทยนะครับ เป็นที่ ซาบซึ้งใจมาก โดยประชาชนไทยผมคิดว่านะ ส่วนมากเลยจะไม่หลับไม่นอนเมื่อคืนนี้เป็นห่วงทหารหารและติดตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดคืน ซึ่งตอนเช้ามานะครับก็เป็นที่น่ายินดีว่าเราสามารถยึดที่มั่นที่เป็นของเราได้ทั้งหมดครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับของกองทัพไทย แล้วก็สามารถวันนี้นะครับแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ประชุม หารือเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยกฎที่ว่านี่คือ ห้ามใช้กำลังอาวุธต่อประชาชนและงดเสริมกำลังและห้ามเคลื่อนย้ายกำลังนี่แหละครับ เป็นชัยชนะของเรานะครับที่เราสามารถคุมพื้นที่ที่เป็นของเราได้ทั้งหมดและห้ามกัมพูชา เคลื่อนย้ายกำลังพล และห้ามกัมพูชานะครับใช้กำลังอาวุธสงครามนะครับต่อประชาชน3ข้อนี้แหละครับเป็นจุดที่มีความชาญฉลาดในการยื่นข้อตกลงอย่างยิ่งครับในขณะที่รัฐบาลเรานะครับ รักษาการนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงตอนเช้านะครับบอกว่า กัมพูชาเนี่ยเขา ไม่ได้ ตบัดสัตว์นะคนที่ยิงเข้ามาเป็นพวกทหาร นอกวินัยนะทหารที่ไม่มีระเบียบวินัยผมก็ไม่เข้าใจว่าจะไปปกป้องเขาทำไมครับทหารมีวินัยหรือไม่มีวินัยปืนที่ยิงเข้ามานั้นเป็นของกองทัพกัมพูชาครับ และทหารเหล่านั้นก็สังกัดอยู่ในหน่วยกองทัพกัมพูชาจะมีวินัยหรือไม่มีวินัยไม่มีใครทราบได้เราจะไปทราบแทนเขาได้ยังไงครับ ในเมื่อยิงเข้ามาเราก็ต้องโต้ตอบ นะครับพลตรีวินไทยตอบอย่างชัดเจนครับว่าถ้ายิงเข้ามาเราต้องโต้ตอบนะครับตามอัตราส่วนที่เหมาะสม เพราะเป็นการกระทำโดยละเมิดข้อตกลงนะครับจุดนี้ต่างหากครับก็ผม ขอแสดงความเคารพในน้ำใจนะครับแสดงความเคารพในสปิริต และวิธีการคิดของกองทัพของเราอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ผมปรารถนานะครับอยากจะให้รัฐบาลเรามีความเข้มแข็งมากกว่านี้นะเพื่อความอุ่นใจของประชาชนไทยเพราะว่าช่วงนี้ นะครับวิกฤตโลกมีอยู่หลายแง่มุมนะครับระวังวิกฤตมือที่3ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างถ้านะครับ รัฐบาลเราผู้นำเราไม่รู้เท่าทันแล้วเนี่ย นะครับเป็นอัตราเสี่ยงที่สูงมากนะครับส่วนนะครับจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรไม่ว่าจะเป็นทางด้านกัมพูชาผู้นำกัมพูชาที่ทำผิดกฎสงคราม นะครับถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามนะครับเข้าข่ายนะ แล้วก็ผู้นำของเรารัฐบาลของเราเนี่ยกระทำการนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ทุกสิ่งอย่างก็อยู่ที่การตรวจสอบของประชาชนนะครับและผมก็ภาวนาขอให้รัฐบาลเรารักษาเสถียรภาพนะครับในดินแดนของเราและเสถียรภาพระหว่างประเทศให้มั่นคงนะครับสำหรับกัมพูชาเองนะครับก็อยู่ที่เขาจะ ดำเนินการตามนโยบายเขาแล้วครับถ้าดำเนินการผิดนะครับทุกสิ่งอย่างก็เข้าตัวเขาเอง นะครับซึ่งตอนนี้กระแสข่าวต่างๆผมก็ไม่ต้องพูดมากนะหลายๆเพจก็นำเสนอข่าวที่บิดเบือนนะของกัมพูชาออกมาให้เราทราบตีแผ่ไปทั่วโลกแล้ว ร่วมกันติดแฮชแท็ก Truth from Thailand ครับอันนี้เป็น สิ่งที่กองทัพแนะนำมาให้เราช่วยกันกระจายความจริง เพราะเราปกป้องอธิปไตยบูรณภาพเหนือดินแดนและปกป้องประชาชนเราเท่านั้นครับ ก็ขอให้เราช่วยกันติดแฮชแท็ก Truth from Thailand นะครับความจริงจากประเทศไทยนะครับในแง่มุมต่างๆที่เป็นความจริงและก็ช่วยกันกลั่นกรองนะครับรับฟังข่าวสารข้อมูลขอให้ยึดถือนะครับตาม Official หรือประกาศอย่างเป็นทางการของทางกองทัพและรัฐบาลเท่านั้นครับส่วนที่เหลือนะครับขอให้ระมัดระวังในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารทางกองทัพเตือนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนย้ายกำลังพลนะครับสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาขอให้ระมัดระวัง แล้วก็ผู้อพยพนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็ขอให้ท่านอย่าเพิ่งกลับนะครับ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลและกองทัพได้ประกาศออกมาแล้วครับ ยังไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็โรงเรียนหลายๆแห่งในหลายๆจังหวัดในเขตอีสานใต้ก็ทำการหยุดเรียนรวมทั้งภายในเขตจังหวัดด้วย ไม่ว่าจะเป็นอุบลหรือจังหวัดศรีสะเกษ บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้สภาวะกำลังตึงเครียดผู้อพยพนับแสนคนครับ เรายังไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้ว่ากัมพูชาจะทำตามข้อตกลงเงื่อนไขเหล่านี้หรือไม่ สิ่งเหล่านี้เราติดตามดูกันต่อไปครับ ด้วยความรัก และห่วงใยนะครับ ทุกท่านนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็ทหารไทยทุกคน นะครับสำหรับช่องภคินชาแนลก็ขอ ส่งนะครับกำลังใจและความห่วงใยไปถึงทุกท่านนะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองรักษา แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ กับครอบครัวทหารกล้าวีรชนของเราซึ่งได้เสียสละ ไม่ว่าที่สูญเสียนะครับ ไปแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ถือว่าท่านเสียสละเพื่อชาติอย่างสูงสุด นะครับ เป็นการรบที่ทรงเกียรติ เป็นการรบที่ต้องตราตรึงนะครับ จดจำในหัวใจ ของคนไทยนะครับ ไปชั่วนานเท่านาน เมื่อคืนนี้ครับวันที่ 28 กรกฎาคม การรบที่หนักหน่วงนะครับ บริเวณตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ
ไม่ใช่เทคนิคฟุตบอล แต่ถ้าอยากจะต่อกรกับชาวโลกไม่เสี่ยงโชคกลางวิถีฟุตบอลสากลของเราระบบนิเวศบอลไทยยังไม่ก้าวไกลไร้ระเบียบวินัยหัวใจ ยังไม่สมบูรณ์ไม่เกื้อหนุนนำชัยช้างศึกยังเหลวไหลไม่สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่งเจแปนเวแกขาดสร้างทีมนโปยังทรนงองอาจหวานกล้ามันไปทั่วโลกก็เก็บเกี่ยวมาทำเป็นทีมชาติที่องอาจสามารถเกรียงไกร ข้อที่สองพัฒนาภายในตรงไหนต้องแยกส่วนจากทีมชาติชุดใหญ่ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวดองว่าเด็กใครปิดประตูสร้างเทคนิคแพ้ชัดๆให้เด็กไทยเพื่อบินไปสร้าง vision ใหม่ ในต่างแดนข้อที่สามคือสร้างโค้ชผู้ชำนาญรู้หลักการสมัยนิยมเทคนิคพื้นฐานเกี่ยวกับทำให้เด็กไทยชำนาญอย่างสากลให้ติดเกมว่าเพื่ออบรมเพาะบ่มเยาวชนไทยรู้จักหนทางไปสู่หนทางสากลเพื่อหมุนวนกลับไทยในการพัฒนาข้อที่สี่ประชาสัมพันธ์สร้างปัญญาให้รู้ทัน การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งการขันแข่งเพื่อรวมแรงในครอบครัวแห่งฟุตบอลไทย คือแก้วสี่ประการต้องแก้ส่วนการทำงานอย่างจริงใจต้องรับทำทันทีเพราะทุกนาทีทุกชาติโลกใบนี้เขาทิ้งห่างเขานี่เราพวกเจ้าไปแสนไกลเพื่ออนุชนเพื่อผลแห่งการพัฒนาจะกลับมาเปิดฟ้า ด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าแห่งครอบครัว ฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย